วิธีการเกี่ยวกุ้งตกปลาม้านะครับ ถ้าสำหรับเบ็ดตัวเดียวจะเกี่ยวตรง ดูข้อที่2ครับ นับจากหางมาข้อที่2ครับ เกี่ยวขวางลำตัว นี่ครับ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ ครับ สำหรับ ตัวเบ็ด2ตัวนะครับ ตัวที่2เนี่ย เราสามารถเกี่ยว ตรงข้างแก้มนะครับ ตรงข้ามแก้มกุ้งนะครับ จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ พอเราเกี่ยว2ตัว หรือไม่ อีกวิธีหนึ่งในตัวเบ็ดตัวหน้านะครับ ถ้าเราไม่เกี่ยวตรงแก้มนะ กุ้งมีขนาดไซส์ใหญ่นิดนึง เราสามารถเกี่ยวตรงนี้ได้ครับ ตรงปี นะครับ ค่อยๆ พอเบ็ดปลายเบ็ดเสียบเข้าแล้วก็ค่อยๆขยับครับ แล้วพอเข้ามาจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ กุ้งจะไม่ตายครับ กุ้งจะเคลื่อนไหวได้ปกติครับ นี่ครับ